พ่อตัดสินใจที่จะมีทายาทเพียงคนเดียว ถึงแม้ว่าจะเป็นบุตรี และถึงแม้ว่าจะมีใครพูดว่าการมีบุตรีนั้น มีแต่ผลเสียกับเสีย พ่อก็ไม่เคยรับฟัง เพราะว่าพ่อรัก และภูมิใจในตัวลูกมาก นี่คือจดหมายขอพบกระผมจากบุตรสาวของกระผมเอง ว่าที่พระชายาสาวิตรี ผู้ซึ่งรู้สึกว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการแข่งขัน กระผม นายขจิตพระสุธา ผู้เป็นมิ่งมิตรของราชวงศ์มาโดยตลอด จะได้ขอเข้าไปพบลูกสาว เพื่อซักถามถึงข้อคับข้องใจ แล้วเมื่อทางราชวงศ์ตอบมาว่าอย่างไร กระผม จะมาเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นกระผม จึงขอร้องสื่อมวลชนทุกๆท่าน ช่วยกระจายข่าวนี้ให้กับผมด้วย
ท่านขจิตคะ ถ้าตอนนี้ลูกสาวของท่านว่าที่พระชายาสาวิตรีดูอยู่ ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงลูกสาวท่านไหมคะ
พ่อก็อยากจะบอกกับลูกว่า พ่อตัดสินใจที่จะมีทายาทเพียงคนเดียว ถึงแม้ว่าจะเป็นบุตรี และถึงแม้ว่าจะมีใครพูดว่าการมีบุตรีนั้น มีแต่ผลเสียกับเสีย พ่อก็ไม่เคยรับฟัง เพราะว่าพ่อรัก และภูมิใจในตัวลูกมาก พ่อจึงอยากจะขอให้ลูกเข้มแข็ง และอดทนให้ถึงที่สุด
สิ่งที่ขจิตพูดน่าชื่นชมนะ
ยังไงนะเจ้าคะ
พ่อเราก็มีลูกสาวสองคน พ่อเราก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ขจิตเป็นคนที่เปิดกว้างมากนะ ถึงได้คิดแบบนี้ได้
ก็จริงเจ้าค่ะ
นารันทา เราทำให้ทุกคนเดือดร้อนไปหมดเลยอะ
ไม่จริงหรอกเจ้าค่ะ
เราเคยคิดว่า ความรักจะทำให้เราก้าวข้ามผ่านหลายๆเรื่องไปได้ แต่พอมาวันนี้แล้วอะ การจะรักกับชัยทัศน์ ต้องใช้อะไรมากกว่าความรักเยอะเลย
ว่าที่พระชายาอย่าคิดแบบนั้นเลยนะเจ้าคะ
อย่าเรียกเราแบบนั้นเลยนะ เราไม่เหมาะสมกับคำนั้นแม้แต่น้อย เราขอพบชัยทัศน์ได้ไหม เรามีเรื่องจะคุยกับเขา
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อย IQIYI.